네.
가방 저기 나 좀 줘.
มาโชชิม เอาตัว โอ้ตดออกเลย
나탕 나타 나탕 나 나탕 나.
งัดงัดกำลังจะอ้าปากสวบคอซอค่ะเมื่อกี้ ซอกันเลย ฉันชนะตอนนั้นเลย
어. 잘하네 사람.
อืมหน่อเดียวอ่ะแกงกินได้ทั้งบ้านแล้วก็อิ่มเลยค่ะ ใหญ่ยาว ตั้งแต่เก็บหน่อไม้มา ห้าปีหกปีหน่อนี่ใหญ่กว่าหมูค่ะ เดี๋ยวน้ำโชคไปเอามาให้หน่อยหนึ่งต้นค่ะ อ๋อ แม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องซอสะใภ้เกาหลี by Korea
Bye Korea.
Korea วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนไปเก็บหน่อไม้ค่ะ ก็รอกินทุกปีเลยนะทุกคน ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเก็บหน่อไม้ที่เกาหลีนะคะ วันนี้ตามพวกเราไปนะ เก็บง่ายแล้วก็สวยมากๆค่ะทุกคนแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะคะ
ไว้เอาขนมเจลลี่มะม่วงแล้วก็น้ำผึ้งที่ซอเอามาจากเมืองไทยมาให้เพื่อนบ้านด้วยค่ะ คุณลุงแกเป็นเจ้าของป่าหน่อไม้นะคะ แกบอกว่าไม่ต้องให้อะไรเลย ไปเก็บเอาเลยนะคะ เก็บเอาไปเยอะๆเลย แล้วก็ขอบคุณด้วยที่มาช่วยถางป่าหน่อไม้ออกให้นะ
아, 몰라가 지고 안 오 지.
เพราะว่าแกถางออกทุกปีเลยค่ะ พยายามไม่ให้มันลุกลามเข้ามาในบ้านนะคะ ก็บอกว่าขอบคุณที่มาช่วยลุงตัดออกนะคะ แกก็ดูคลิปพวกเราทุกปีเลยค่ะ
เขาไม่กินกันเลยทุกคนดู ดูทุกคน มันเยอะมาก ไม่ว่าจะนั่งเก็บนอนเก็บ เอาป้า อืม เราหน่อไม้นะคะ ยาวและใหญ่และสวยมากเลยค่ะ ไม่ต้องลงไปเก็บนะคะ นั่งเก้าอี้เก็บเลยค่ะ ไม่รู้ใครเอาเก้าอี้มาวางไว้
ระวัง여보. 응? กำลังจะตาย 엄청 많네. 왜 개가 더 늘은 것 같지?
응?
개가 엄청 늘은 것 같아, 동네.
오, 대박! 가방 저기 나 좀 줘. 주세요.
ป่านี้เขาจะยังไม่ค่อยยาวนะคะ ป่านี้จะยังสั้นอยู่ค่ะ แต่เมื่อวานแม่ยาไปดูอีกป่าหนึ่งมา ยาวประมาณสองเมตรแล้วค่ะ
어, 여보 완참 마이따이 폰 또.
โอ้จริงจริงเหรอโอ้
어, 폰 또 그래 마이.
หนูอยากได้เสียมอ่ะ
삽 좋아요.
อ๋อ
그리고 이거보다 이거 좋아 요.
คือยังคันออกมา
이거 힘들어요. 이걸 해봐요.
เออ
이거?
ออกมาโชว์ชิม เอา เอาตัว โอ้ตดออกเลย ได้ยินใช่ไหมทุกคน อ๋อนกยังหัวทุกคนนกอยู่บนต้นไม้น่ะ จิ๊บจับจิ๊บจับเลยเมื่อกี้
야.
เกี่ยวหน้าไม้จนโต๊ดออก มันใช้มันใช้พลังอ่ะทุกคน โอ้
그럼 내가
오케이.
ว้าเยปู
아, 맛있겠다.
สวยมาก เนี่ยหน่อเดียวอ่ะแกงกินได้ทั้งบ้านแล้วก็อิ่มเลยค่ะใหญ่มากอ๋อวินี่แหละโอป้า
ผมทำดีไหมคะ
ดีมากค่ะ ค่ะทุกคนมันต้องเป็นแบบนี้ค่ะนี่แหละหน่อมันต้องได้เนื้อมาแบบนี้ค่ะมาบะ
어. 뭐 잘하네, 너. 세연이 잘하네.
เชื้อ
응.
ถ้าเออ
그래서
와.
โอเค
저걸로 하나 보다.
อืม
깊게 파야 돼 서.
근데 한국 사람은 삽으로 해.
อืม
이게 발로 이렇게.
아.
นี่엄마 봐.
응. 아이고, 잘하네.
어, 여기 뿌리 많아.
응. 어이,
와, 고기.
대박.
เลี้ยวผม
อืม
เอาขึ้นมาเยอะๆครับ
อืม
아우 큰 마เยอะ
เอา เอาเนื้อเยอะ
ๆ 아우 큰 마เยอะๆ
ๆอืม
어, 너무 깊게 들어갔나?
เออใช่ ข้างล่างมีปรีปรีหมานะโอ้อย่าว่าฉันแน่
아. 아이 고.
แบบนี้ไม่เป็นไรค่ะ
너무, 너 무.
สวยอยู่อย่าว่าเอาสวยๆนะหน่อเนี้ยหน่อนี้สวยมาก
ทีนี้
이거 예뻐. 응.
이거 이뻐?
이거 예뻐. 잘해. โอ้ยนี่แหละโยโบต้องได้แบบนี้
음,
อืมนี่ทุกคนค่ะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
어 렵다.
สวยอ่ะ
이게 힘들어.
음.
สวย เยอะปะ
예뻐?어.
ทุกคนตรงนี้ซอขอจองค่ะ จะบอกแม่เลยว่าแม่ตรงนี้ซอขอเก็บนะสวยมากเลย ดีค่ะ ดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้เยอะค่ะ เต็มตัวเราเลยค่ะ รอบตัวเลยหน่อแบบนี้เอาไปต้มอร่อยอร่อยนะ มันมันสุกง่ายค่ะ มันสุกเร็วดี นี่ค่ะ สวย
โอ้ทำเก่ง
ใช้เสียงดีมากเลยอ่ะทุกคน
왜, 왜? 아, 내가 장갑 끼랬지?
손 다쳤어?
꼭 다치고 나서 말 들어.
แล้วซอใส่แล้วค่ะ ขอโทษค่ะทุกคน ก็ใส่แล้วมันลื่นอ่ะ
피났어?
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
아, 괜찮 아.
ก็เลยไม่อยากใส่ เจ็บอีกแล้ว ไม่เป็นไร อยู่ไกลหัวใจ อ่ะ เยโบโอบ้า사랑해
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜
เขาเรียกว่าลดแรงกระแทกค่ะ แรงมาเราต้องเบากลับค่ะทุกคน อืมพี่ชินกำลังจะอ้าปากสวบคอซอค่ะเมื่อกี้แล้วมัน
오 빠 난
ซอกันเลยฉันชนะตอนนั้นไง
다쳐 안 돼. 큰일 나. 예.
เบบี้
네?
เอามา사랑해
엄마도 많이 사랑해. <laughs>
어, 나.
아이고, 어떡해. 아이고, 아파. 조심해. 장갑 조심해.
뽑아, 이거 오빠가.
여보 밤 이렇게 해놔.
음.
เดี๋ยวอยู่ผู้ไม่เอาน้ำลายสกปรกเป่าเฉยๆพูดพูดพูด
아이고.
พูดเป็นน้ำลายเฉยๆ
엄마, 마,
อยากทำเหรอ
어, 어.
โอปะให้พี่ชินทำค่ะ งัดทางงัด งัดทางงัดอ่ะงัดทางงัดเอามา
이거 봐.
งัดทางงัด งัดทางงัดงัด
나 탕 나타 낙탕나 낙탕 나타 낙탕나
งัดทางงัดอ่ะงัดทางงัด
낙
아, 태국 사 람
옛날 했어요.
이야기 엄마 서연 마연이 칸 조심요? 이렇게
<laughs> 맞아요.
에프씨 걱 정
칼 조 심.
<laughs> 칸 조심ยังไม่ถึงมาควงมีดให้เบิ่งอยู่ไม่ต้องเข้าไปขุดในกรงอืมเนื้อเยอะค่ะทุกคนนี่ทุกคนเนื้อเยอะสวย หลังบ้านร้างค่ะ น่ากลัวมาก ขนาดมาตอนกลางวัน เจอลูกนกด้วยนี่ เอามาเลย พกซาดมเสียม
โนแบบนี้กำลังเซ่โนแบบนี้กำลังเซ่
อืมนอแบบนี้กำลังแซ่บ โอ้ โอ้ อืมเอามาช่วยชิม โอ้โห ชาเด้ได้แต่ปลาย อันนี้ได้ปลาย อืมเอามา โอ้โอ้โอ้ ไม่ยาเริ่มเซียนแล้วบ่คะนี่ โอ้โนโนโนมาเดี๋ยวกี่เอามาสยันให้เยอะ อ่ะเอามา นี่เสีย มีเก็บง่ายมากว้า ทางผุ่นกับโยนมาปวบปาบปวบปาบด้วยทุกคน หลาย หลายแห้งค่ะเอาตรงนี้ก็ได้กลับบ้านแล้วทุกคนเพราะว่าได้เยอะแล้วนะคะ แทบจะไม่ได้เดินเลยค่ะ งามแท้ เอฟ ซี บอกว่าตัดด้ามเสียมออกจากหน่อยเนี่ยว่าสั้นมันยาว อย่างแมนความเพิ่นว่าอยู่จ้ะ มันแบบเวลาตัดแล้วมันเวลาสับแล้วมันด้ามเสียมมันมันเกะกะเกินไป โอ้ย นี่ค่ะต้องให้ได้แบบนี้ค่ะ น้ำมิลี นอน้อยพูด นอนางดินค่ะทุกคน นอนางดินสมซื่อ อุ้ยตั้งแต่ขุดมา นอนนี่ใหญ่กว่าหมูค่ะ ตั้งแต่เก็บหน่อไม้มา ห้าปีหกปีนอนนี่ใหญ่กว่าหมูค่ะสุดยอดอีหลี แต่หาก ใส่ในกระเป๋าเสื้อตรงนี้มันน่ารักเกินไป โอ้เจอนอนางดินอีกแล้ว ก็เจอเจอเจอนอนางดิน นี่นอนางดิน งามคัก ตรงแบบนี้ละ สวยนี่มันต้องแบบนี้ จริงๆด้วยอ่ะเสียมเราคือสุดยอดจริงๆนี่สวยอีกแล้วค่ะทุกคน นี่งาม สวยเด้ นี่อันนี้ก็สวยนี่ พอแล้วค่ะ อันนี้เอาไปฝาก <laughs> อันนี้จะเอาไปฝากแม่ย่ากับพ่อปูด้วย น้อหน่อยแหง ใส่กระเป๋าเสือ ไปบ้านเหรอ
ค่ะ
ไปทำอะไร
คิดกันนะ
ขี่เป็นน้ำ
อ๋อปวดท้อง
ถึงว่าโอป้าหายไปไหนเชิญโอป้ามุโย ทุกคน หน่อเดียว ใหญ่ยาว ใหญ่ไหมคะทุกคน ใหญ่ยาวหน่อเดียวอิ่มทั้งบ้านค่ะ เยอะจัง มือตัดมือสังมือสังหาร
나도 엄마 먹어. 엄마.
แม่คือมือสังหาร
매크무쌍한
เด้อ
너
จำไว้
짬마이. <laughs> 아이고.
รับโทรศัพท์ก่อน ลูกค้าโทรมาแล้ว จองไก่แปดร้อยโต ไก่ต้มแปดร้อยโต โอ้ย
스팸. 스팸. 뭐? 뭐래? 아이고, 거풍카. 아이고, 사랑해요. 아헤이. <laughs> 아이고, 이쁜 며느리. 이쁜 내 새끼. 엄마 새끼, 이뻐.
ซอก็จะแบ่งไปขายนะคะ เพราะว่าทุกปีก็จะมีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่อยู่ในเกาหลีอะรอกินหน่อไม้กับซอทุกปีเลยค่ะ ซอก็จะแบ่งไปขายทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหลือไว้กิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่ อันนี้เหลือไว้กินแล้วก็อันนี้เอาไปขายนะคะ รอข้างในนะ ยิ้มหวานเยอะ โอ้ย โอ้ย เปิดประตูเห็นไหม ถูกค่ะ แบบนี้เลย พอดีกับหน่อไม้
아오. 아오. 응?
เอามา
짠.
맛있어?
응, 맛있 어.
아 이고.
아, 그 허.
น้องชมอยู่บ้านเลขที่สามสามสามค่ะ
엄마 의 자 요 속에 있어?
없어요. 의자 없어요.
ปีนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าปลูกข้าวโพดเยอะมากกว่าทุกครั้งที่เคยปลูกมาเลยมีทั้งข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวโพดสีเหลือง
찐닥찐닥 찰옥수 수 여 기 노란색 이렇게 멀리 이렇 게.
노란색 멀리?
ซอเอาเมล็ดมาจากที่
응.
아, 가 까워 안 돼?
ไทยค่ะเพราะว่าที่บ้านนะชอบ
어,뽀뽀 해.
뽀뽀 해.
กินข้าวโพดที่ไทยสุดๆเลยค่ะบ้านบอกว่ามันอร่อยนะคะ
ที่
และปีนี้ซอก็เพาะต้นกล้าแบบว่าเยอะมาก ที่ทุกคนเห็นเนี่ย ซอก็ว่าเยอะแล้วนะคะ แต่แม่ย่าน่ะ เห็นเมล็ดมันเหลือ ตอนนี้ยึดเมล็ดของซอไปแล้วเรียบร้อยค่ะ แม่บอกว่าถ้าชุดเนี้ยมันเริ่มมีฝัก แม่จะปลูกชุดต่อไปอ่า
ไป
ชุดต่อไปต่อทันทีเลยค่ะ ซอก็คิดในใจว่า สิบ่กินอย่างอื่นติแม่ สิกินแต่ข้าวโพดนี่บ่ แต่นี่มันก็หลายแล้วเด้ ซอก็กังวลค่ะ กินที่ไทยฝักสวยมาก กลัวว่าตัวเองเอามาปลูกแล้ว มันจะไม่สวยนะคะ ซอก็เลยไปหาข้อมูลมาค่ะ ซอไปอ่านเจอข้อมูลนึงมาค่ะถึงกับแบบ
ค่ะ น้ำโชคไปเอามาให้หน่อยหนึ่งต้นค่ะ
สตันเลยนะคะเฮ้ย
ขาดอีกหนึ่งต้น
เฮ้ยเฮ้ย แบบนี้เลยค่ะ
น้ำโชคไปหยิบมาให้หน่อยตรงนู้นตรงนู้น
เขาบอกว่าการปลูกข้าวโพดต้องปลูกให้ห่างกันประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบ
ไม่ได้เลย
เซน ถ้าปลูกข้าวโพดห่างกันมากกว่านี้จะทำให้ต้นข้าวโพดไม่ติดฝักค่ะ งงไหมทุกคน ตอนแรกก็คิดว่าถ้าปลูกห่างกัน มันจะต้องไม่แย่งสารอาหารกัน ฝักก็จะสวย แต่สำหรับข้าวโพดไม่เลยค่ะ เขาบอกว่าต้องปลูกห่างประมาณ ยี่สิบห้า เซนถึง สามสิบ เซน ถึงจะทำให้ต้นข้าวโพดผสมเกสรกันได้ดีค่ะ เพราะว่าข้าวโพดเขาจะผสมเกสรกันด้วยลมไม่ใช่แมลง ดอกตัวผู้จะอยู่ด้านบน ส่วนดอกตัวเมียจะเป็นไหมทอง เป็นไหม เป็นหมอย <laughs> เป็นไหมอะค่ะ ที่อยู่ตรงฝักอะ ถ้าปลูกห่างกันมาก ลมก็จะพัดเกสรไม่ถึงต้นข้างๆ มันก็จะทำให้ฝักเนี่ยไม่เรียงตัวไม่เต็มฝัก ฝักข้าวโพดก็จะดูโล้นๆ
ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวพรุ่งนี้
และส่วนต้นที่เราปลูกห่างๆกันมากๆเนี่ยมันก็จะไม่มีคู่แข่งค่ะและมันก็จะโตไว
어. 아, 이렇 게
ใบเขียว พลังงานทุกอย่างจะไปลงที่ต้นที่ใบหมดค่ะ
ให้น้ำเหรอ
ไม่เน้นฝัก แต่ถ้าปลูกใกล้กันเนี่ย
เป็น
มันจะมีคู่แข่งค่ะทุกคน
ไม่ไม่เก่ง
มันสิอิจฉากันว่าซั่นเขาว่าน่ะ มันสิแข่งกันบัดท่านี่ แล้วมันก็จะไปแข่งกันออกฝักค่ะ ทุกอย่างก็จะไปลงที่ฝักแทน ฟังแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยจริงเหรอ ทำไมมันเก่งจังเลยนะคะ แล้วก็อีกข้อนึงค่ะ ถ้าเราปลูกต้นข้าวโพดลงไปหลุมละหนึ่งต้น แต่พอต้นข้าวโพดเริ่มโต มันจะมีแขนงแตกออกมาด้านข้างให้หักทิ้งให้หมด และให้เหลือต้นข้าวโพดเพียงต้นเดียวเท่านั้น อย่าปล่อยแขนงทิ้งไว้ เพราะที่ผ่านมาซอทำทุกอย่างเลย ปล่อยแขนงทิ้งไว้แล้วก็ปลูกต้นข้าวโพดห่างกัน และข้าวโพดของซอฟันหลอเกือบทุกต้นเลยทุกคน ปีนี้ซอก็เลยจะมาลองใช้วิธีนี้ดูค่ะ ใครอยากลองใช้วิธีนี้เหมือนซอก็ทำด้วยกันเลยนะคะ ปลูกใกล้ๆกันค่ะ แล้วก็เด็ดแขนงมันออกให้ทุกต้นเลย ให้มันเหลือแค่ข้าวโพดต้นเดียวค่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะว่าปีนี้ข้าวโพดซอมันจะฟันหลอหรือเปล่า พี่ปังยิ้มมาแล้วจ้า สำหรับใครที่คิดถึงแกนะคะ นานๆพี่ปังยิ้มกับเพื่อนจะมากินข้าวที่ร้านอาหารแม่ย่าทีค่ะ สมัยก่อนนะมาบ่อยมากเลยนะคะ
เช็ค เดี๋ยวบอกของพี่ปังยิ้มตรงไหนคะ
แต่ว่าตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ย เศรษฐกิจทุกอย่างมันก็ไม่ดีค่ะ
โยกิพี่ปังยิ้ม
ทุกคนก็ save ตัวเองหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งพี่ปังยิ้มเมื่อก่อนเคยมีพนักงานประจำ มีพนักงานพาร์ทไทม์มาช่วย ตอนนี้ก็ทำเองซะส่วนใหญ่นะคะให้พนักงานมาช่วยแค่เป็นบางโอกาสเท่านั้นค่ะ
ฮานาทูโซจู โซจู
และตอนนี้แกก็ไปเอาแม่นะคะมาอยู่ด้วยค่ะ ทั้งดูแลแม่ด้วย ทั้งดูแลร้านอาหารเองซะส่วนใหญ่ด้วยทุกคน แกก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาเล่นมาหัวเหมือนเมื่อก่อนนะคะ นี่วันนี้มากับกลุ่มเพื่อนค่ะ กลุ่มเพื่อนก็แบบน่ารักมาก พี่อ้วนๆเสื้อสีดำบอกถ่ายพี่เยอะๆหน่อย คุณน่ะแกเป็นคนใจดีมากเลยค่ะ
เน่บ๊ายบาย
แก๊งนี้มาทีไรก็เก็บขวดค่ะ ทุกคนเก็บขวดขาย เพราะว่ากินเยอะนะคะ ทั้งเหล้าทั้งเบียร์ค่ะ มีขวดนึงแกกินไม่หมดค่ะ ก็เลยเอามาไว้เผื่อพี่ชินจะกินต่อค่ะสำหรับ อี พี นี้ซอและครอบครัวขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปไหนซอฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไปสู่ สาม ล้าน ซับสไครบ์ที่ช่อง YouTube กันค่ะ เหลืออีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว ฝากด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ และพบกันใหม่ อี พี ถัดไปจ้า